คลั่งที่สุดในชีวิตการแสดง มาร์ก วาห์ลเบิร์ก อินจัดทุ่มโกนหัวจริงสู่บท นักฆ่าโคตรจิต ใน Flight Risk นรกยึดไฟลต์ เมื่อนักบินหนึ่งเดียวของไฟลต์กลายเป็นนักฆ่าโคตรคลั่ง ภารกิจเดินทางส่งตัวพยานปากสำคัญจึงกลายเป็นหายนะที่ต้องเอาชีวิตรอดบนความสูงกว่า 10,000 ฟุต Flight Risk นรกยึดไฟลต์ผลงานการกำกับภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของผู้กำกับระดับออสการ์ เมลกิฟสัน Braveheart Hacksaw Ridge ที่กลับมาพร้อมความมันระทึกสุดขีดร่วมกับแอคชั่นสตาร์ตัวพ่อฮอลลีวูด มาร์ก วาห์ลเบิร์ก ซึ่งครั้งนี้ขอพลิกคาแรคเตอร์พระเอกฮีโร่มาสวมบทนักฆ่าโคตรจิตที่ต้องตามเก็บพยานคนสำคัญ โทเฟอร์เกรซ บนไฟลต์บินนรกเสียดฟ้างานนี้วาห์ลเบิร์กอินจัดถึงขั้นโกนหัวจริงไม่พึ่งเมคอัพ โดยยังได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะโกนผมลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งทำเอาคนทั้งโลกเซอร์ไพรส์หนัก ไม่เว้นแม้แต่ครอบครัวของเขาที่ตกตะลึงไม่แพ้กัน ผมสนุกกับการเล่นเป็นตัวละครนี้มาก และหวังว่าผู้ชมจะสนุกเช่นกัน ถ้าคุณได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้รับรองว่าคุณจะได้กรีดร้อง หัวเราะปิดตาและตะโกนใส่จอนี่คือภาพยนตร์ที่ต้องมาสัมผัสในโรงภาพยนตร์เท่านั้น วาห์ลเบิร์กเผยความรู้สึกพร้อมเชิญชวน ด้านกิบสันผู้กำกับมากฝีมือยังได้เสริมอีกว่า วาห์ลเบิร์กสนุกกับการรับบทในเรื่องนี้มาก เพราะมันแตกต่างจากผลงานที่ผ่านมาของเขา มันเปิดโอกาสให้เขาสำรวจด้านมืดของตัวเอง มัน dark สใจตอนที่ผมได้เห็นเขา improvise ตอนถ่ายทำ ผมยังสงสัยเลยว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากไหน เที่ยวบินนี้ไม่มีทางหนีไม่มีที่ให้ land คอหนังแอคชั่นเตรียม take off สู่ที่สุดความมันระทึกเปิดปี Flight Risk นรกยึดไฟลต์ วันที่ 23 มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์ Flight Risk เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นระทึกขวัญสัญชาติอเมริกันที่กำลังจะเข้าฉายเร็วๆนี้กำกับโดยเมลกิฟสัน และเขียนบทโดยจาเรดโรเซนเบิร์ก ภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดยมาร์ก วอลเบิร์ก โทเฟอร์ เกรซ และมิเชล ด็อกเคอรี Flight Risk มีกำหนดเข้าฉายในสหรัฐอเมริกาโดยเลียนเกตในวันที่ 24 มกราคม 2025 เจ้าหน้าที่ตำรวจสหรัฐควบคุมตัวพยานของรัฐบาลไปขึ้นศาลหลังจากที่เขาถูกกล่าวหาว่าพัวพันกับหัวหน้าแก๊งมาเฟีย แต่กลับพบว่านักบินที่นำตัวพวกเขาไปนั้นเป็นมือสังหารที่ถูกส่งมาเพื่อลอบสังหารผู้ให้ข้อมูล หลังจากที่พวกเขาปราบเขาได้พวกเขาก็ถูกบังคับให้บินไปด้วยกัน นักบินกำลังขนส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจอากาศที่ติดตามผู้หลบหนีไปขึ้นศาล ขณะที่พวกเขากำลังเดินทางผ่านป่า阿拉สกา ความตึงเครียดก็พุ่งสูงขึ้น และความไว้วางใจก็ถูกทดสอบเนื่องจากไม่ใช่ทุกคนที่อยู่บนเครื่องบินจะเป็นแบบที่พวกเขาเห็น การถ่ายภาพหลักเริ่มต้นในลาสเวกัสในเดือนมิถุนายน 2023 การถ่ายทำใช้เวลา 2 วันในเมสเก้ รัฐเนวาดาในเดือนกรกฎาคม 2023 การถ่ายทำยังเกิดขึ้นใน阿拉สกา SAGAFTRA อนุมัติให้ผู้สร้างภาพยนตร์สามารถถ่ายทำได้ระหว่างการหยุดงานของ SAGAFTRA ในปี 2023 การถ่ายทำเสร็จสิ้นในเดือนสิงหาคม 2023 วอลเบิร์กโกนหัวบางส่วนทุกวันระหว่างการถ่ายทำเพื่อรับบทนักบินหัวล้านแทนที่จะสวมหมวกหัวล้าน